3 วันเกิดต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตามีเกณฑ์จะมีข่าวดีก่อนสิ้นปีนะครับ ดวงชะตามีเงินดี ความรักดี มีวันเกิดไหนบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาท หรือใครที่สนใจเปลี่ยนชื่อตามหลักโหราศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อคน ชื่อคุณ ชื่อลูก ชื่อหลาน หรือว่า ตั้งชื่อเพจ ชื่อช่อง ตั้งชื่อร้านค้า ชื่อบริษัท ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เช่นกัน หรือใครสนใจเปลี่ยนลายเซ็นนะครับ ก็ออกแบบลายเซ็นก็สามารถทักเข้ามาได้เช่นกันนะครับ โอเค เริ่มจากวันเกิดแรกครับ คนเกิดวันอังคารได้ไพ่3ถ้วยนะครับ ไพ่3ถ้วยเนี่ยเรียกได้ว่ามีเกณฑ์จะมีงานเลี้ยงฉลองก่อนสิ้นปีนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอสิ่งดีๆ เจอคนดีๆนะครับ คนที่โสดอยู่นะครับ คนที่โสดอยู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับความรักดีๆนะครับ หรือใครที่เป็นสายแบบสายนัดนะพูดกันตรงๆเลยนะครับ สายนัดเจออะไรแบบนี้ก็มีสิทธิ์จะได้เจอ มีสิทธิ์จะได้นัดนะครับ มีสิทธิ์ที่จะได้เจอนัดแบบนั้นก็แล้วกันนะครับ คือ3ถ้วยเนี่ย3ถ้วยเป็นความรักทั้งแบบผมใช้คำว่า รักที่สดใสรักที่ดีก็ได้นะครับ หรือใครที่จะเป็นสายนัดเจอแบบไม่ผูกมัดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือ3ถ้วยความหมายจะค่อนข้างกว้างกว่า1ถ้วยหรือ2ถ้วยนะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงาน มีโอกาสที่จะมีข่าวดีจากแฟน หรือใครที่แต่งงานแล้วก็มีโอกาสที่จะมีบุตรได้นะครับ ถือว่าเป็นไพ่ที่ ด้านความรักเนี่ยกว้างมากๆนะครับ วันเกิดที่2ครับ วันเกิดนี้ครับวันพุธได้ไพ่7เหรียญนะครับ7เหรียญเนี่ย ผมใช้คำนี้ว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับ เป็นไพ่ที่เรียกได้ว่าคนที่จับได้ใบนี้มีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน มีเงินเก็บ มีเงินออมนะครับ ใครที่ลงทุนเนี่ยหากคุณศึกษาหาข้อมูล หาความรู้ หา เรียกว่า connection ดีๆเนี่ยมีโอกาสที่จะร่ำรวย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ คนที่ทำคอนเทนต์ขายของออนไลน์ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนคนอีกวันหนึ่งคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่1ถ้วย 1ถ้วยเนี่ย ความหมายเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ความหมายคือ ได้เจอกับรักที่สดใสนะครับ คนโสดจะได้เจอกับรักที่สดใส มีคนทักเข้ามาคุย มีคนเข้ามาจีบนะครับ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วเนี่ย ถือว่า ความรักก็สดใสเช่นเดียวกันนะครับ ความรักเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เรียกว่า ได้ข่าวดีจากแฟน หรืออาจจะได้แต่งงานก็ได้นะครับ ถือว่าความหมาย1ถ้วยเนี่ยถ้าเทียบกันนะครับ 2ใบนี้1ถ้วยกับ3ถ้วยเนี่ย3ถ้วยเนี่ยมันอาจจะมีความรัก dark นิดนึงได้นะครับดีก็ได้ dark ก็ได้นะครับแต่1ถ้วยจะสดใสกว่า3ถ้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็อันนี้ให้เป็นเคล็ดไว้นะครับใครที่แบบอาจจะตั้งอะไรเนี่ย ถ้าแบบเป็นสายนัดก็3ถ้วยดีกว่า1ถ้วยนะครับแต่ว่าถ้าจะหารักแท้เน้นไปทาง1ถ้วยจะดีกว่านะครับก็โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจตั้งชื่อนะครับชื่อคนชื่อร้านค้านะครับหรือว่าชื่อช่องชื่อเพจหรือชื่อบริษัทก็ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับออกแบบลายเส้นก็ได้นะครับหรือทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวใครสนใจวัตถุมงคลก็ทักมานะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าและถัดไปครับสวัสดีครับ